พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่ปอมอัพโซของลองจินนะคะอเดนอะไรค่ะก็เป็นคอนเซ็ปที่แตกต่างจากปกติมากๆค่ะเพราะว่าลองจินคราวนี้เนี่ยเขามาในความแบบสีสันสดใสมีความแบบพา,าบบสเทลมีลูกเล่นดูเข้าถึงคนยุคใหม่ได้มากขึ้นนะคะพร้อมกับหน้าปัดที่มีความแบบสีพาสเทลต่างๆแล้วก็ราคาจับต้องได้แน่นอนค่ะจีระจัก ความเป็นผู้หญิงเลยนะกแคสเซลเนี่ยใช่จริงๆสีน่ารักมากๆแล้วรู้สึกว่ามันเข้ากับประเทศไทยเพราะว่าเราซัมเมอร์ตลอดย<ช>ู่ล้วมันใส่ได้ตลอด<ช> เป็นงานคร่งานแล้วก็ถึงเป็นมากฝากน้องด้วยนะคะเพราะว่าน้องไม่เคยแบบสัมรวมอันนี้คืออันนี้คือครั้งแรกเลยค่ะแบบสัมกับสื่อเดี๋ยวฉันจะปล่อยเธออยู่คนเดียวงานวันนี้เป็นไงบ้างก้าวค่ะดีค่ะน่ารักค่ะแล้วก็จริงๆตื่นเต้นแล้วก็แอบดีใจด้วยค่ะเพราะว่ามาร่วมงานครั้งแรกกับน้องเจนแล้วก็ถือว่าแบบเป็นโฮสที่แบบต้อนรับน้องนะคะมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบดีค่ะเพราะว่าเหมือนเรา เรียกว่ามีเพ so well, ื่อนอยู่ในงานอีเวนต์ด้วยแล้วก็ได้พูดคุยก็คือเราไม่ต้องมาแบบสัมภาษณ์เดียวอยู่คนเดียวแต่หนูไม่น่าช่วยเลยได้เยอะนะช่วยช่วยช่วยเป็นเพื่อนยืนเป็นเพื่อนสำหรับลองจิ้มยังนไงบ้างสำหรับดาวาก็จริงๆเป็นนาฬิกาที่ราคาจับต้องง่ายนะคะเพราะว่าลองจิ้มเนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาเรือนแรกในชีวิตของหนูเลยที่แบรนด์ถือว่าเป็นแบรนด์จริงๆค่ะเป็นเป็นแบรนด์ที่หนูเก็บบัค์ซื้อเองเพราะว่าเนื่องจากราคาก็ไม่ได้ค่อนข้างสูงมากจนเกินไปโดยที่แบบว่า มันมีเลนจ์ราคาหลายเลนจ์มากๆเลยอะค่ะแล้วก็เออถือว่าเป็นแบรนด์ไฮเอ็นลักชูรี่นะคะที่ก้ารู้สึกว่าแบบเออก้าสามารถเก็บตังค์แบบด้วยด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตกใจเหมือนกันที่แบบอยู่ๆเราก็ได้มาเป็นเฟรนด์สออฟลองจินในวันนี้ะค่ะก็ถือว่าเป็นโชคชะตาโชคชะตาโชคชะตาทังเกยหรือเปล่ะถ้าหนูก็ดีใจที่เออได้มาออกงานกับพี่ก้าวก็คือเพราะว่าได้ี ก็เป็นเฟรนไงแล้วก็แบบดีใจที่เราแบบนั่มาร่วมมาอยู่ด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆค่ะงั้นในอัปเดตฝากหน่อยแล้วกันงะคับสำหรับข้ออัพโซตอนนี้ค่ะก็ป๊อปอัพโซนะคะของลองจิ้มนะคะที่เซ็นทรัลชิดลมนะคะก็ฝากแล้วกันถ้าถ้าใครเดินผ่านมาทางนี้นะคะก็มีหลากหลายสีนะคะหน้าปัดแล้วก็มีหลายขนาดหน้าปัดมากๆเลยนะคะก็อยากให้ทุกคนมาชมได้นะคะผู้ชายก็เข้ามาได้นะอยากคิดว่าแบบ สีหวานแหววแบบนี้พาสเทลแบบนี้ไม่ใช่ของผู้ชายนะคะมีของส่วนของผู้ชายด้วยนะคะเข้ามาดูกันได้ค่ะเป็นไงคะการอีเวนต์นี้กับน้องเจนตลอดใช่ไมคก็แบบดีใจอะ่ะเพราะว่าเราก็เป็นงานครั้งแรกที่เราจะแบบในออกสื่อที่แบบเป็นสื่อจริงๆร่วมกันอะคะ่ะ เพราะว่าเราเจอก็เจอในกองตลอดอะไรเงีง้ยก็ไม่รู้ว่าแบบจะมีใครมาหาเรา,าไหมแล้วมีด้วยก็เลยแบบดีใจมากๆที่แฟนขามาใช่ค่ะ<ๆ>ยังคิดว่าแบบจะมีแฟนคลับมหาหาเรา,าไหมอะไรเงี้ยแปดก็มี <laughs> มีค่ะน่ารักมากเยอะมากทั้งแบบคนจีนคนไทยเนาะเย,ยอะแยะกันหมดเลยเป็นไงคะซีรีส์เรื่องไกล้กูกันเลือ่องีฬาจริงเราถ่ายไปสองคิวแล้วก็แล้วอาทิตย์หน้าเราไปญี่ปุ่นกันใช่ค่ะเดี๋ยวไปวันที่แปดนี้แล้วไปประมาณสองอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์ใช่ ไปถ่ายทําที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่ที่น่ใช่คือยกกองไปที่โน่นเลยใช่ค่ะก็ถือว่ารวดเร็วค่ะเพราะว่าถ่ายที่กรุงเทพแค่สองคิวแล้วเราก็ไปญี่ปุ่นเลยจุดนึงจบปิดกล้องเลยปะหรือว่ากลับมาปิดที่กรุงเทพปีดมาปิดที่ที่กรุงเทพอีกทีนึงค่ะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อเรื่องที่แบบที่ญี่ปุ่น่อน้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องแบบโชคดีที่แบบเราก็ได้ทํางานร่วมกันสองคิวแล้วแล้วได้ไปญี่ปุ่นก็เข้าเนื้อเลยเหมือนได้วอร์มก่อนอนได้วอร์มแล้ว ต่เมื่อเรื่องนี้เราต้องเล่นเป็นสถาปนิกด้วยเราก็ไปเวิร์กช็อปกันหลายรอบให้เยอะมากๆค่ะจิงได้ไปดูงานแล้วก็ไปอยู่กับพี่ๆสถาปนิกคือพี่ๆเตะอย่างเงี้ยทั้งวันเลยซึ่งแบบสนุกมากๆเป็นท่าทางใหม่ของก้าของการสวิชโนจากปกติมาเป็น D L เป็นไงบ้างกับการจิงก็เป็นถือว่าเป็นช่องใหม่ที่เราอยากจะเล่นอยู่แล้วคือจริงๆอ่ะเก้าเป็นคนที่ชอบผู้หญิงแบบหมายถึงว่าเราชื่นชอบผู้หญิงกงชอบมองผู้หญิงสวย ตั้งแต่เด็กตั้งแต่สมัยแบบโหถ้าพูดไปก็คือรู้วอายุเลย <laughs> สมัยเด็กดีอย่างเง,งีย้ยวิดีโอ <laughs> แล้วก็จะเข้าไปเซฟรูปพี่ๆรุ่นพี่แบบเด็ดไอดอลเขาอะไรอย่างเงี้ยคือหนูมีความแบบชื่นชมผู้หญิงมากๆอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นศิลปินผู้หญิงักแสดงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยทางไทยแล้วก็ต่างประเทศคือหนูจะไม่ค่อยไม่ค่อยแบบ แม่ใออ่อะเป็นแฟนคลับของฝั่งผู้ชายสักเท่าไหร่เราก็รู้สึกว่าอยากอยากลองมาเล่นช่องนี้มากๆค่ะเพราะว่าเป็นช่องที่เรารู้สึกว่าได้ทําอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้เป็นสิ่งที่แบบเรารู้สึกว่าเราอยากทํามานานแล้วแล้วก็เราอยู่กับเราก็เหมือนอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนเป็นน้องเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยกันไปแล้วเรารู้สึกว่าเราอบอุ่นเราแบบเราบบคุยกันได้ทุกเรื่องเราอยู่ก็รู้สึกว่าวเวลาเล่นกับผู้หญิงเราสบายใจกว่า เขาบอกให้เกณฑ์ขยับขึ้นมาข้างน้านิดนึงเนาอ๋อนี่ตกไฟตกไฟเหรอคะก็หนูหนูว่ารู้สึกว่าแรื่อยผู้หญิงอะสบายใจแบบเวลาเราคือหนูไม่เคยเล่นเรซีมาก่อนพี่คนแรกขาหนูเลยนะคนในเรื่องค่อนข้างก็จะมีเรบซีแบบตอนถ่ายไพลอดไปก็จะมีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เขินเขินแล้วคนรเลยใช่เกุป็นตาเรื่องการแ คือตอนแรกอะหนูไม่เคยเจอพี่ก้ามาก่อนเลยทั้งๆแบบเหมือนอีเวนต์เนี้ยก็ไม่เคยแล้วก็เราเจอครั้งแรกในตอนเราถ่ายเอ็มวีพี่ก้าเลยเนี้ยใช่ค่ะคือพี่เขาแบบสวยจนแบบต้องมองอย่างเงี้ยคนอะไรจะสวยได้ขนาดนี้ก็ชอบมองพี่เขาคือเวลาเราอยู่กองเนี้ยแล้วก็มีความสุขเพราะเราได้เห็นอะไรสวยๆงามๆตลอดเวลาเลยดีเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงหนูชอบแอบมองเรามองกันไปมองกันมาเรารู้สึกว่าเออแบบมันชุ่มชื้นหัวใจไปอาหารตาดีๆอยู่ข้างหลัง เราไม่ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราก็แอบมองเขาเหมือนกันเราเรรู้สึกว่าแบบน้องแบบหน้าเนียนหน้าใสผิวดีเราอยากผิวดีแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยขาวผิวดีเนียนแบบอยากจะแบบอย่างเงี้ยตลอดเวลาแบบผิวอ่ะฉัชอบไปอยู่บกล้ๆระจับอะเพราะว่าผิวของนุ่มมากฉันชอบแบบยุ่ยๆหรอยุ่ยๆใช่สแกนถุงเราแบบยิ่งแบบเราเล่นเอวแล้วแบบได้อยู่ใกล้ๆเขาอย่างเงี้ยก็จะแบบ ได้เห็นแบบโอ้ยเขาไม่มีรูขุมขนเลยอะเจมีความเกรงบ้างไหมกับการทำงนานกับกา้าวกาเกา่งามากเลยน,นเละเรื่องการเสดงใช่หนูหนูก็เป็นเอฟซีพี่ก้าวมาตั้งแต่จริงหรือเปล่าจริงจริงตั้งแต่โฮอร์โมนคือตอนนั้นดูอะ่ะเป็นเรื่องแรกที่อยู่ดูซีรีส์ไทยเลยค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มาเล่นคู่กับพี่ก้าวก็รู้สึกว่าแบบดีใจแล้วก็น่าจะเป็นพรหมลิขิตละพรหมลิขิตแบบ คือคืออะไรคะขายทอดขายทอดการแสดงอ๋อก็คือเวลาเวลาเล่นด้วยกันแบบเขาส่งมาดีอะค่ะเราก็เหมือนได้ค yes. ู่เล่นที่ดีแล้วมันก็จะส่งเสริมทุกอย่างไปด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ได้ระดับนี้มาเป็นคู่ของเราแล้วขอดิชูน้องแบบเรื่องลิบติดบ้านขอดิชูหน่อยได้ไหมคะใช่ใช่ใช่ โอเคหายแล้วค่ะหายแล้วค่ะกินเข้าไปแล้วค่ะที่กินในบทมันมีความยากมากร้อยขนาดแตหรับก้าเพราะมันเป็นช่องใหม่ก็กจ้าต้องเริ่มเล่นเด้อมันจริงจริงม,มันเป็นความแบบว่าเราต้องเหมือนทุกๆเรื่องอะค่ะเราจะต้องจูนกับพาร์ทเนอร์เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นความแบบเป็นอะไรใหม่เพราะว่าเขาก็เรียกว่ามันมก็ไม่ได้ใหม่ขนาดไหนเขาก็เหมือนคนหนึ่งที่เรารู้สึกเอนดูแล้วก็เราก็รักอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันมีเรื่องของความใหม่หรือเรื่องเพศเพราะตอนแรกคือก่าคิดว่าแบบเอ้มมันจะย่ากไหมมันจะมีความรู้สึกยังไงแต่ไม่เลยอะคือค,ความรักก็ะคะือความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันโอเคแล้วยิ่งแบบเรื่องเนี้ยก็จะเป็นโรแมนติกคอมเมดี้ด้วยอะคะ่ะมันก็เลยแบบมีความแบบ สนุกอะค่ะเวลาเล่นแล้วก็แช่อัดบลอตแล้วก็อมยิ้มแล้วอะไรเงี้ยพอเล่นจริงๆแล้วก็เข้ากับเจนแล้วก็แบบเจนก็ชอบทําอะไรเซอร์ไพรส์เราโดยที่แบบเราก็ไม่รู้ว่าเจนจะเล่นเวนีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่เหมือนกันสักเทกเลยมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันตลกแล้วก็เอ็นดูเขาดีว่าเขาคิดได้ยังไงเลยแต่มัเเป็นเรื่องแรกของเราเราไม่มีความเกรงกังวลหรืออะไรเลยหรอเป่ก็อยากทําให้เต็มที่แหละแล้วก็จริงๆเออเกรงไหมหรอคะก็แอบ เกรงใจน้องมากกว่าเพราะว่าน้องก็ไม่เคยเข้าลบซีน <c oughs> อะไรอย่างเงี้ยอย่างของเราเราก็เข้าลบซีนค่อนข้างบ่อยอะไรอย่างเงี้ย <c oughs> แต่ว่าน้องเขาต้องมาเข้ากับเราเราก็กลัวแบบเราจะไปทําอะไรแล้วน้องเขาจะแบบเขิน <c oughs> หรือว่าแบบทาตัวไม่ถูกหรือเปล่า <c oughs> อะไรเงี้ยมันก็ต้องอยู่ด้วยความแบบจังหวะพอดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะใช <ste> <i> ่ค่ะเพราะว่าตอนเวิร์กช็อปกันอย่างเงี้ยก็คือรูก็บอกว่าหนูแบบมีความลุกมากลุกแบบแมนมากอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงเราก็มีเอ NERGY คล้ายๆกันเพราะว่าเราก็ดูแบบเป็นคนที่มีความนิสัยแมนๆเท่าๆนินดี้ดูแลตัวเองกันอยู่แล้วแล้วก็ไมเอร์เซเราคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยค่อนข้างที่แบบก็จะผัดกันบ้างอะไรเปลี่ยนกันแล้วแต่วันใช่ใช่ผัดกันแบบจีบกันบ้างอะไร ยังไงใครก่อนอบอกไมนะ่ได้แต่เอ็นซีแรกของเจนไงบ้างโโหเอ็นซีใช่ไหมคะเออที่ถ่ายกักบพี่ก้าวเนี่ยคือจริงๆหนูว่าไม่ค่อยถน,นัดเลิฟซีนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พอเป็นผู้หญิงก็รู้สึกว่าสบายใจมากกว่าอยู่ก็เลยแบบโชคดีแต่ว่าแต่ว่าไม่รู้ออกมาจะเป็นไงเดีหนูก็เต็มที่พี่ก้าวก็ช่วยช่วยด้วยช่วยหนูด้วย <laughs> โค้น่ารักอะคแบบเอนดูเวลาเขาเต้นเวลาเขาทำอะไรอยู่ในกองอย่างเงี้ยเวลาเขาแบบเขาตื่นแล้วอะไรเงี้ยกเขาจะง่วงใช่ปกติเขาจะแบบตอนเช้าถ้าเป็นแบบคิวเช้าหน่อยเขาจะม่วงแต่พอเขามีเอนเนอร์จี้เขาก็จะน่ารักมากน่ารักมากนะเอ็นดูมากๆเลยอ่ะแบบรู้สึกว่าอยากอยู่กับคนนี้ตลอดเวลาแกงเขาบ้างไหมคะ ไม่กล้าแก้เขาเขาดูแบบหน้าทนุถน,นอมต้องแก้ตอนที่แบบชีกําลังแบบตื่นอยู่อะไรเงี้ยก็อาจจะแกแตบว่าตอนกําลังง่วงก็เกรงใจรู้สึกว่าแบบโอุย้ยนอนเถอะลูกที่เราทำตัวยังไงที่คพกูแบบว่ารักเราได้ขนาดนี้อน่ะนั่นะสิฉันไม่ทำอะไรให้เนี่ยเขาหน้า,ารัก <c oughs> อะเขาใีความแบบ ยิ่งเราทํางานกับเขาอะฟีดติ๊กตอกอะฟีดตบตอกมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเราก็จะเห็นความน่ารักสดใสเขาแล้วก็แบบชอบส่งไปเขาว่าชัดเจนน่ารักอันนี้น่ารักจริงๆคือแบบไม่ได้แกล้งชมอะเออคือน่ารักจริงๆแค่เพยพ์ไก้าส่งคลิปหนูคล <laughs> ิปหนูเองมาส่งมาให้หนูว่าแบบเธอน่ารักมากเลยก็แบบเอ้าเห็นได้ไงเหมอือ,หมอนติ่งอะเหมือนติ่งแบบ งั้นเดี๋ยวเขาเกงไงเราก็ต้องพูดว่าเอ้ยน่ารักจังเลยอย่างเงี้ยแล้ววัวจริงเขาจะเขาจะเกรงหนูแหละเออแล้วแอบมีกระแสไหมฮะแค่แบบมีข่าวมกระแสแค่ขอดก่อนกระแสในแฟนคลับมาแรงมากใช่ตกตกใจตกใจค่ะเกินคาดไปเยอะเลยค่ะเพราะตอนแรกเราเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าแบบ จะมีคนแบบให้การตอบรับได้ดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบพอกระจายข่าวไปหรือว่าตั้งแต่ก่อนตอนแรกยังไม่ได้มีข่าวหลุดอะไรเลยอ่ะก็คือเราถ่ายรูปเล่นด้วยการเฉยๆไปคาเฟ่ไปทํากิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยกคนก็เริ่มจีนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอ้ยใจชื้นขึ้นมาว่าแบบอุ้ยแบบมีคนมีคนเห็นพลังงานของเราใช <laughs> ่มีคนแบบมีคนชอบก็ดีใจ เคมีความน่าหนักเราเป็นยังไงครั้งกู่แต่เราไม่รู้คนโดนตอบโดนตอบได้ง่ายๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนก็แต่สิอันนี้ไม่รู้อันนี้ต้องถามแบบคนคนนอกที่มองเข้ามาว่าเปก้าเก้าเจนว่าเขาเอ็นดูอะไรเราแต่เราไปไล่ให้สัมภาษณ์พี่ก้าพี่ก้าบอกเราหน้ารักว่าในมุมของเราพี่ก้าก็หน้ารักขนาดไหนโอ้หจริงหนูว่าทุกคนะเห็นในไอจีก็จะ ก็จะเห็นว่าแบบเขาสวยเขาอะไรเงี้ยเดีจริงๆเขาเป็นคนที่น่ารักมากๆเขาเทคแคร์แบบอยู่กองเงี้ยน้องกินอะไรยังน้องแบบดูแลดีมากๆแล้หนูก็แบบเขินแอบเขินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ก้าเขามีผู้หญิงผู้หญิงที่มีความแมนอยู่ในตัวอยู่ด้วยนะใช่หนูรู้สึกว่าเหมือนพี่ก้าอาจจะด้วยแบบโตโตโต,ตแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบดูแลคนอื่นชอบเทคแคร์คนอื่นอะไรเงี้ย ก็เลยจะมีความแบบแม่ชอบแบบดูแลน้องแบบน้องแบบเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามตลอดเลยค่ะจะแบบเป็นห่วงตลอดเวลากันต่อมาจอผมก็มันการปรับอะไรกันบ้างไหมครับเรื่องนี้เรื่องของการทำงานอ่ะเออไม่มีเลยนะคะตอนนี้รู้สึกว่าทุกอย่างแบบราบรื่นมากๆพอเปิดกล้องไปส่องสองคิวก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยอ่ะก็รู้สึกว่าสนุกมากทุกอย่างรวดเร็วแล้วก็แล้วก็สมูทไปหมดเลยอะค่ะแค่แบบรับส่งแบบโบ๊บาเร็วมากสนุกมากที่คีมันได้ ชาทุกอย่างเร็วซึ่งซึ่งดีมากๆค่ะดีใจแบบที่แบบเเราได้มาร่วมงานกันจนถึงจุดนี้แบบต้องขอบคุณทั้งแบบเวลวเคิร์บแล้วก็พี่ๆทุกคนที่เลือกเรามาแบบได้ได้เจอกันแล้วก็ได้ทํางานด้วยกันนะคะให้ฝากหน่อยค่ะกับผลงานฝากเลยฝากเลยอันนั้ฝักงนี้นึงอะพี่พูดต่อได้อ่ะก็ฝากเรื่องเออเรี e บีไซน์นะคะชื่อไทยช่วรับรักออกแบบค่ะก็น,น่าจะได้ด<า>ูประมาณปาลยปาลยปายีปนี้ค่ะก็ฝ<อ>า,ากด้วยนะคะ ก็ฝากน้องสาวด้วยฝากพวกเราสองคนด้วยว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะคะก็ก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับพวกเราก็มาหาพวกเราได้เยอะๆนะคะก็จะหิิงเหรอได้ไหมคะก็เลยแบบเร์ เือนี้มาโอ๊ยสาดหูสาดูจริงเหรอ